เป็นหมอนที่ลิศใช้อยู่ทุกวัน
ไม่ เขาบอกว่าไม่ใช่กางเกง
ครับ
หรือเปล่าหรือยังไง
แต่เป็นของที่อยู่ในกางเกง
ฮะ
อ๋อ
เออ
ไม่ใช่ อันนี้
ฮะ
อันนี้คือตุ๊กตายางของลิศนะฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่
มันเป็นผ้า
มันเป็นหมอนข้าง
พูดซะเสียเลยอ่ะเออเออมันอะไรพี่ไม่เคยเห็นหรอ
เออ เอ อ ทำงานไปทำงานไปทำงานไป
เออ
นั่ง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 อ่ะ
ทำงานทำงาน
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะมา
อันนี้บรรยายสรรพคุณนะครับ
อ่ะสบรรยายเลย
ครับ
ครับอันนี้เป็นหมอนข้างครับ
ครับ
ครับ
เป็นหมอนข้างมันไม่ใช่หมอนข้างธรรมดา
ทำไมฮะ
อ่ะ
เพราะมันเป็นหมอนข้างที่ไม่มีปลอกหมอน
โอ้
ฮะ
คือประมูลไปแล้วต้องไปหาซื้อปลอกหมอนใส่เอง
ใช่
อ๋อ
นอกจากท่านจะเสียเงินประมูลไปแล้วท่านต้องเสียเงินซื้อปลอกหมอนด้วย
โอ้
เออ
นะฮะรอเล่น
อ้าวมีให้
มันน่าศรัทธาตรงไหนครับเนี่ย
เป็นหมอนข้างที่แบบว่า
ครับ
โอ๊ย
อ๋อ
เออ
เป็นหมอนข้างที่ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้โกหกนะครับ
ครับครับ
ครับ
ลิศนอนกอดทุกคืนครับอันนี้
โอ้ย
อันนี้จริงอันนี้จริง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
นี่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  สีเหลือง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 
เดี๋ยวผมเช็คภาพก่อน
พี่ผมว่าน้องๆอยากรู้อะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
ด้านไหนที่อยู่ด้านล่างด้านไหนอยู่ด้านบน
เออด้านไหน
เออ ผมรู้แล้ว
ไหนไหนไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เชื่อผมอ่ะ
อ่าอ่า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
อันนี้อันนี้ อ่ะบอกบอกบอก
ด้านนี้ปากจุ๊บ
เออ
อ่า
ด้านนี้อะไรจุ๊บไม่รู้
เออ
หัว
นั่นไง
อ่าอ่า
ใช่ไงเวลาเวลานอนก่อนอย่างนี้
หัวเข่า
เออ
เออหัวปากจุ๊บ
เออ
ครับ
อ่า
หนอนอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ร่วงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นอีกแล้วเหรอฮะ
อ่าเขาบอกให้คุณนั่งเฉยๆเออ
ดิวทำไมฮะ
อ่าโอเค
อ่ะเขาให้พี่นั่งเฉยๆเออ
อ้าวยังไงครับลิฟ
ก็เนี่ยครับก็
เมื่อกี้เมื่ออ่าฮะ
อันนี้ก็คือตั้งแต่ไปอยู่คอนโดใหม่ก็คือตั้งกอดทุกวันเลยจริงๆ
เออ
คือ ฮะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ของคอนโด
อะไรนะอะไรนะ
แล้วคนเดาเก่าก่อนอะไร คอนโดใหม่กอดหมอนข้าง
เออ
คอนโดเก่ากอดอะไร
เออก่อนอะไรอ่ะ
อาต่อ
ก่อนอะไรอ่ะลิฟ
เร็วเร็วตอบ
เธอจะมีใจหรือ
อะไรอย่าง
เฮ้ย
รู้ไหมทำไมถึงเอาปลอกหมอนออก
ทำไม
ทำไมฮะ
ตรงปลอกหมอนมันมีรูปแปะอยู่เออ
ฮะ
เดี๋ยวเขารู้
ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะ
อ่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอของนะฮะขอของที่คอนโดเก่าที่นอนก่อนทุกคืนมาประมูลด้วยเลยนะ
เออ
ไม่เอามาด้วยเหรอ อันนั้นใช้สรรพนามไม่ถูก
อ้าวเหรอ
เออ
ใช้คำว่าขอไม่ได้
อ่าทำไม
เออ
ทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะครับ
ใช้เป็นอัน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว เป็นเป็นกระต่ายเหรอฮะหรือว่าเป็นอะไรฮะเป็น
เป็นตัวเป็นตัวเออ
ไหนไหนไหน
เอ่อนี่อยู่
ล้อเล่นล้อเล่น
นี่คือขายของอยู่หรือมาฆ่าลิฟครับเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
ล้อเล่นเล็กเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้ดิวเริ่มต้นที่ห้าสิบห้าบาท
โอ้ย อ่าเอาเท่าไหร่เท่าไหร่เราเริ่มเท่าไหร่
อันนี้เริ่มต้นเท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้ ครับ
เอาถูกถูกเอาถูกถูกเขาจะได้มันมันหน่อย
ถูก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 
เอาถูกถูก
เอาถูก
เออ
เออ
เริ่มต้นที่
เอออ่ะ
แปดแปด
ไหนๆมันก็มาเรื่องนี้แล้วนะ
ครับ
อ่า
อะไรเนี่ยไม่พูดอะไรเลย เริ่มต้นที่ หกสิบแปดสตางค์ครับ
เออ
หกสิบแปดสตางค์
หกสิบแปดสตางค์นะครับ
ครับ
เดี๋ยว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 
ฮะ
หกสิบแปดสตางค์ อ่านี่เขาถามเขาถามว่าหกแปดคืออะไร
ถามว่าอะไรถามว่าอะไร
หกแปดคืออะไร
ขอโทษพี่
พี่ไม่รู้อีกเหรอ
ขอโทษ ขอโทษนะพี่
เออ
เรื่องนี้คนนอกไม่รู้รู้เฉพาะคนใน
ถูกกำหนดไว้แล้ว
พอได้แล้วจะประมูลหมอนข้างพ่อ
เออ
จะเริ่มไหมจะเริ่มไหม
อ่ะ
หมอนข้างนี้นะ
จะเริ่ม
ครับ
ครับข้างในไม่ใช่ขนเป็ดขนไก่
คนอะไรครับ
อ่ะ
ข้างในนี้เป็นขนเต่า
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะไม่ถามว่าของใคร
คนเต่าคนเต่าที่อยู่ตรงตรงนี้เหรอ
จะดักมุกทำไมล่ะครับ เออ
ผมผมจะไม่ถามว่าของใครนะ
อ่ะ อ่ะของลิ้นนี่แหละอ่ะ
อ่าเรื่องหกสิบ
อ่า
อ่ะอ่ะหกสิบแปดสตางค์ใครประมูล
แปดบาทครับ
อ่าเท่าไหร่ครับเท่าไหร่หกบาทหก
ประมูลเลยฮะ
ไหนฮะ
โอ้ ย
แล้วชอบชอบความกล้ามากเลย
ครับ
อ่ะ
เออ
ประมูลตั้งหก
หกบาท หกบาทนะ
ไม่ไม่ไม่
ใช่ไง
เดี๋ยว
ช่วยบ้านน้ำท่วมกันตั้งหลังหนึ่ง
เออ
เมื่อกี้เริ่มห้าพันนะฮะ
เออ
เออ
อันนี้เริ่มหกบาท
เออ
แปดบาทเท่าไหร่ฮะ
แปดบาท
อ่ะแปดบาทแปดบาท
สิบบาท หกสิบแปด
หกสิบ
สิบบาท
บาท
แปด
แล้วเออ
หกสิบแปดบาทนะฮะเป็นที่
ยังไงฮะ หนึ่งหมื่นครับหนึ่งหมื่นหนึ่ง
เท่าไหร่
คนนั้นพี่คนนั้นครับพี่หนึ่ง
หมื่น
ฮะ
พันบาทเฮ้ยพี่สนใจผมหน่อยดิ
หนึ่งอ่ะ
หกพันเหรอ
นี่พี่เขาหมื่นหนึ่งแล้วพ่อฟังด้วยโอ้ตายแล้ว
ฮะ อะไรนะ
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทโอ้
เออ นะฮะมีใครอีกไหมฮะ มีใครนะฮะหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะฮะ
อาปิดการประมู ล
อ้าว
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อเหรอรีบรีบ
มันยังไม่มีเลขหก
ใจเย็นๆสิ
รีบ
กับเลขแปดเลยเออ
อ๋อเหรอ
เออ
หนึ่งหมื่นบาทครับตอนนี้
เอาครับหนึ่งหมื่นครั้งที่หนึ่งนะครับ
หนึ่งหมื่นครับ
ด้านบนได้นะฮะด้านบน
มีหกหมื่นแปดไหมฮะ
มีไหมฮะ
ใจ ใจเย็นคุณใจใจเยอะ
ฮะฮะ
มีหรือเปล่า
ไปเยอะไป
หนึ่งหมื่นครั้งที่หนึ่งนะครับ
สองหมื่นบาทนะฮะ
สองหมื่น
สอง
เอ
บาท
หมื่นมาแล
อ้
ว
ขึ้นทีละห้าบาทสิบบาทก็ได้ครับไม่ว่ากัน
เออ
อย่าขึ้นทีละหมื่นใจหายว่าถูกนะ
เออ
สองหมื่นห้าบาทเลยก็ได้เออ
อ่ะอ่ะได้
นะ
เออ
พี่ประมูลดิ
ไม่เอา
เฮ้ย
ฉันไม่เอา ฉันไม่อยากได้คนเต่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้เท่าไหร่ละ
ฮะ
สองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นบาท
สองหมื่นบาทนะครับ
คนนี้ไงคนนี้สองหมื่น
สองหมื่นบาท
ต้องขอย้ำว่านอนกอด
บาท
เท่าไหร่ฮะ
ทุกคืนจริงๆ
ครับ
นอนกอดทุกคืน
ยังไงฮะมีไหมฮะ
มันจะมีกลิ่นด้วยถูกไหม
มันจะมีกลิ่น
เออเออ
ไม่ใช่กลิ่นหอมนะกลิ่นเหม็น
อ๋อ
นะ
ไม่ไม่ไม่จริงๆเพิ่มกลิ่นตอนนี้ได้ไหม
ฮะ
อยากจะให้เพิ่มกลิ่นเข้าไป
นี่ไงครับกำลังเพิ่มอยู่นี่ครับกอด
ไม่
อ๋อ
แกเอายัด
กอดไปทุ
ไม่
เข้าไปสิ
กอนู
ยัดเข้าไปเลย
แกยัดเข้าไป เออ
พี่
ทำไมฮะ
นี่พูดตรงๆนะ
ฮะ
ข้างในมันก็เยอะแล้วจะ
เออ
อ๋อ
มายัดทำไม
ไม่ต้องเพิ่มมูลค่า
อ่า
อ๋อไม่ต้องเพิ่มไม่ต้อง
เออ
ใช่
เพิ่ม
อ่ะสองหมื่นบาทครับ
มีไหมฮะสองหมื่นครั้งที่หนึ่งนะครับ
สองหมื่นครับ
มีไหมครับ
ทางด้านนู้นยกหรือเปล่าไม่ใช่โอเค
มีมากกว่า มากกว่าสองหมื่นไหมครับมากกว่าสองหมื่นไหมฮะ
มีไหมฮะ
สามหมื่น
มากกว่าสอง
สามหมื่น
พี่
สามหมื่น
บาท
เพิ่มทีละห้าร้อยก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจหายว่า
เขาเพิ่มกันทีละหมื่นเลยเหรอ
เออมันเป็นหน่วยเงินที่นี่
เฮ้ย
เออ
เออ
ไม่
อ๋อมันเป็นหน่วยเงินเหรอ
ถูก
อ๋อนี่คือเควิเลจไงเควิเลจ
โอเค
ครับห้าบาทสิบบาทจะมาคุยกับฤทธิ์ครับของฤทธิ์คุยทีละหมื่นฮะ
อ๋อ
ครับ
เออเออ
นะฮะ
คุณดูหน้าคนที่นั่งอยู่ก่อน
อะไรฮะ
มีอะไรจะพูดบ้าง
คิดไม่ออก
อันนี้คือการต่อสู้ที่ดีที่สุด
เออคือการต่อสู้ที่ดีสุดเงียบ
ครับ
สามหมื่นบาทนะครับตรงนี้
สามหมื่นบาทนะครับสามหมื่นบาทครั้งที่หนึ่งครับ
สามหมื่นบาทครับ พอพูดว่าสามหมื่นเสร็จก็นั่งหน้าสวยๆต่อทุกคนจะมอง
เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่น
มา
ห้าหมื่นบาท
บาทฮะ
ลิฟฟังลิฟฟังลิฟ
ครับ
เออ
ฟังลิฟฟัง
นะฮะห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่น
บาท
แล้ว
บาทโอ้โห
หมอนข้างห้าหมื่นบาท
โอ้โห
อันนี้ต้องลงกินเนสบุ๊กเลยนะฮะ
ทำไมฮะ
นะฮะ
แพงมากนะ
เป็นหมอนข้างที่แพงที่สุดในโลกสำคัญคือไม่มี
เฮ้ย
เออ
ปลอกเออ
เฮ้ยยางยางยางนี่ยังไม่แพงที่สุด
ยังไม่แพง
นะ
เพราะไม่ได้บอกว่าจบที่ห้า
ที่สุด
โอ้
หมื่นแปดหมื่นบาท
แปดหมื่นบาท
โอ้โห โอ้โห
อุ้ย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 
โอ้โหได้ฮะ
ครับ
ดูดูดู
ให้
ขนขนลุกเลยขนลุกขนลุกโอ
ขนลุ้กเลย
ย
เออ
ขนลุกเลย
วันนี้ วันนี้
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะ
ครับ
อะไร
ในเมื่อยอดมันก็มาสูงแล้วนะฮะแปดหมื่นบาทใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
บริจาคกันเท่าไหร่ลิตรบวกเข้าไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะ
หรือมากกว่า
น่ารักอ่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำ
น่ารักอ่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำ
อ่างั้นขอสักสองแสน
ครับ อะไรนะห้าล้านเหรอ ห้าล้านเหรอ
หูตายเลยหูตายเลย
ขายบ้านเลยเนี่ยห้าล้านเนี่ย
อ่ะก็เมื่อกี้เห็นบอกว่าจะขายบ้านขายคอนโดช่วยน้ำท่วมอยู่
ฮะ
ต้องย้ายคอนโดอีกแล้ว
ผมพูดเล่นไปงั้นแหละ
อ๋อเหรอ อ๋อนี่หมายถึงว่าประมูลหมอนข้าง โอ้เจ็บฟัน
รอบที่สอง
น้องเขาเจ็บฟันเลย
รอบที่สอง
เออ
ทำไมฮะไม่อยู่สูงไปเหรอ
เฮ้ยนี่
เดี๋ยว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 หยุด
เราอยู่ข้างนายเราเราอยู่ข้างนาย
ก็กำลังจะเล่นพี่ไง
เออ
เฮ้ยเขาเขาว่านายเขาว่านาย
แต่ว่าลิเตียแต่ว่าลิเตียดูข้างๆลิตก่อน
เออ
เออ แล้วก็ถ้าจะว่าผมเตี้ยดูข้างๆผมก่อนเออ
เออ เออ
เรากำลังด่ากัน
อ่ะยังไงฮะ
อะไรนะ
ครับก็
อะไรนะ ฮะ
ก็สู้น้องเขาไม่ได้อ่ะก็อยู่
ฮะ
เออ
เฉยๆเอ้ยจริงเหรอ
นี่สุดไปนิ้วโป้งแล้วนะ
ไม่ต้องให้เย็นหรอกเอาที่เสริมส้นออกไปดีกว่า
เดี๋ยวก่อน เล็ดเล็ดอย่าลองถอดรองเท้าสิ
ครับ
เฮ้ย ไม่ โอ้โหฆ่ากันแบบนี้น้องถอดรองเท้าสู้ดิ
ก็ ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่อัปลักษณ์แต่แปดหมื่นแล้วดีกว่า
นะฮะ เออเออ
อ่าก็
ยังไงล่ะ
แปดหมื่นนะฮะ
ธรรมดาที่ไหนครับเสื้อเขียวๆตรงนี้นะครับทั้งสวยและรวยมากจริง
เออ
ครับ สวย
เออ
สวยและรวยมาก
ๆสวยและรวยมาก
อ่ะ
แต่ยังไม่มีใครประมูลสักคนเลย
อ่ะ
ไม่ตอนนี้อยู่ที่แปดหมื่นแล้วผมนับแล้วนะฮะ
รอเล่นนะรอเล่นอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แปดหมื่นครั้งที่หนึ่งนะครับ
แปดหมื่นแบบ จะรวมเงินกันมาก็ได้นะเล็กๆน้อยๆ
หนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น
แปดบาท
อ๋อหนึ่งแสนแปดบาทตกใจ
หนึ่งแสนแปดบาท
โอ้โห
แปดบาทอันนี้ของใครของใครของใคร
โอ้โห
ของใครเนี่ยของใคร ของของหนูใช่ไหมอ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์ของวันนี้นะฮะ
ก็
เออ
หนึ่งแสนแปดบาทก็หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
หมื่น
หมื่น
หมื่นแปด
เออ
แปดสตางค์
สตางค์
แปดสตางค์
เออไปสตางค์สตางค์
เดี๋ยวหนึ่งหมื่นบาทมีอยู่นะ
มี
อ๋อ
เออ
เออ
อ่
เออ
นี่เขาหล่อและรวยมากเอ
า
เออ
อคุณนี่อย่าดูถูก
เขา เราต้องเพิ่มให้เขาว่า
มันมันต้องครึ่งครึ่งแล้วเล็กอย่างเงี้ย
อ่า รอรวยหมอนข้างใหญ่
เออ
เออ รอรวยหมอนข้างใหญ่ข้างๆหมอนข้างก็
นะฮะ ใหญ่
ฮะ
ขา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 
ตัวตัวก็หมายถึงตัว
อ๋ออ๋ออ๋อตัวตัวตัว
ข้างๆหมอนข้างก็เป็นลิ้นไง
อ๋อ
เออ
อะไรวะ
อ๋อ
คิดอะไรดิคุณคิดอะไรอยู่
เออเออ
ไม่
ตอนนี้นะฮะอยู่ที่หนึ่งแสนแปดบาท
แหม
หนึ่งแสนแปดบาท
มีความ
หนึ่งแสนแปดบาทครั้งที่หนึ่ง
มีความสุขมีความสุข
อะไรนะฮะ
อะไรนะเดี๋ยวขอดูเลยนะ
อะไรนะ
อ๋อไม่มีไม่มี
ขอดูขอดูจะขอดูอะไรไม่รู้
จะจะบวกช่วยเขาอีกห้าบาทสิบบาทก็ได้นะไม่ว่ากัน
เอ
หนึ่ง
อ
นะฮะ
แสนเจ็ดบาทอะไรเงี้ยเออสิบบาท
เขาแปด
ไม่ไม่หนึ่งแสนแปด
อะไรเงี้ย
เขาแปดไปแล้วจะเจ็ดทำไมพี่
บาท จะลดลงทำไม
เออยี่สิบแปดแล้วเหรอ
ฮะเออ
หนึ่งแสนแปดบาทละ
หนึ่งแสนแปดบาท
ให้ลิ้นน้ำดีกว่าให้ลิ้นน้ำดีกว่า
โอ้
เออ
หนึ่งแสนแปดบาท ครั้งที่เก้า
หนึ่ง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 
เฮ้ย
ฮะ
หนึ่ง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 
หนึ่ง
หนึ่งแสนแปดบาท ครั้งที่หนึ่ง
อ่า
นี่ก็จะลากเข้าหกแปดหกแปดอย่างเดียว
เออ
เขาประมูลเป็นงานเป็นการอยู่
ฮะ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมกำลังรอเราอยู่
อะไรจะพูดเนี่ย
นะฮะ หนึ่งแสนแปดบาทครั้งที่หนึ่ง เงียบเงียบ หนึ่งแสนแปดบาทครั้งที่สอง
เออ มีใครจะยกมือสู้อีกไหม
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับอ๋อไม่มีอ่ะ
อันนั้นเขายกถ่ายรูป
อ๋อไม่มี ถ่ายรูปเฉย
เขายกกล้อง โอ้
ยังไงฮะ
อ้าวไม่ได้ยกมือเหรอ
ไม่ได้ยกมือ
โอเคนะครับ
ครับ
อ่ะ
บวก
เรียกมาเลยไหม
บวกบวกเงินลิตรเข้าไปนะครับเป็น
ครับ
คิดก่อนคิดก่อน
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดสตางค์
หนึ่งหมื่น แปดบาทแปด
หนึ่งแสนหนึ่ง
เอาเป็น
อ๋อแปดพัน
บาทแปด แปดบาทแปดสตางค์
เอาเป็นเลขเถอะ
เออใช่ดิ
เอาบวกอันนี้อันนี้รีบบริจาคช่วยนะเป็น
ครับ
เออ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับ
ปรบมือ
นะฮะ นะฮะ อันนี้บริจาคช่วยนะครับ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว
นะฮะ
เพราะฉะนั้นนะฮะ
หนึ่ง
อืม
จบนะจบนะ
จบ
จบนะ
แต่
จบ
เชิญเลยครับจบนะไหนครับ
ว่าแต่ว่า แต่ว่าจะมีนะฮะ
อะไรฮะ
มียอดรวมขึ้นมาบริจาคอีกต่างหาก
เออ
อ้าวเหรอฮะ
เออ
อืม
แฟนคลับคุณเนี่ยที่เงียบๆเนี่ย
นี่นะฮะ นี่นะฮะหนึ่งแสน
เขามีเซอร์ไพรส์
มีสะพ้ายนะฮะ เชิญนะฮะ
โอ้โห
ขึ้นมาสะพ้ายนะฮะ
เซอร์เซอร์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เชิญนะฮะขึ้นมาสะพ้ายนะฮะ
เอาหมอนหมอนหมอนข้างก่อนหมอนข้างก่อนนะ
นะฮะ
เออ
โอ้ย
เอาหมอนข้างก่อนเอาหมอนข้างก่อน
หมอนข้างก่อนแล้วเดี๋ยวนี้อ่าเชิญเลยครับ
เอาไปแบ่งกัน
เอาหมอนข้าง
เชิญเลย
ก่อนเด
ก่อน
ครับ
้อ
เชิญด้านหน้าเลยนะครับ
นะครับ
เออ
หนูขอให้ได้บุญได้บุญกันเยอะๆนะครับขอ
ครับ
อ่า
ให้ ร่ำร่ำรวยๆขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้มีแต่ทุกอย่าง
เออ
ถ่ายหลบทางนิดนึงครับหลบทางให้พี่เขานิดนึง
ดีหมดเลยนะ นะครับ
นะครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับมาตรงกลางเลยครับตรงกลางเลย
สวัสดีครับ
ครับ
โอ
เชิญตรงกลางเลยค้รับ
อ่าขอมา
อ่าสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
พี่พี่อ้อมเหรอฮะ
พี่อ้อมฮะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งชื่อ
อ๋อ นัทนะครับผมพี่อ้อม
นัทนะฮะ
ครับ
กับพี่นัทนะฮะ
นะฮะหมดหมดยังครับหมดยังครับผู้ที่เข้าร่วมพิธี
ไม่ใช่แล้ว
นะฮะ
อันนี้ก่อนนี้ก่อนเดี๋ยวนั้นที่หลัง
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้คือ หนึ่งแสนอาทิตย์ลิตรบวกด้วย
ครับ
อ่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับขอบคุณครั
ครับ ขอเสียงปรบมือ
บ นี่ครับนี่นะฮะ
อ๋อ
อ่ารับเลยครับขอบคุณครับ
ร่วมด้วยช่วยกันฮะร่วมด้วยช่วยกัน
แป๊บนึงจัดทรงผมก่อน นะ
ไม่ไม่โดนฟันตลอดเลย
ไม่ไม่นี่กระแทกอย่างเดียวเลยนะฮะ
กระแทกอย่างเดียวนะ
สามที อีกคนจะมามากอดข้างหลังไหมฮะ ไม่เป็นไรนะครับ
โอเคนะฮะ
โอเคครับขอบคุณครับเอาเซ็น
อ่ะ
ต้องเซ็นด้วยต้องเซ็นด้วยเอาล่ะเดี๋ยวเชิญทุกท่านที่ร่วมประมูลที่ด้านข้างเวทีนะครับผม
ด้วยเซ็นด้วย ใช่ครับเพื่อ
ขอบคุณพี่อ้อกับพี่นัทครับขอบคุณครับ
ร่วมบริจาคนะครับผมให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะ
ครับ
ไทยผูกใจใจผูกพัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถนัดเอาออกมาอีกเอาออกมาอีกเอาออกมาอีกเออ
เออ นะฮะ
เอาเก็บผ้าโอ้โห
เมื่อกี้พี่
อ้าวโอ้โห
โอ้โห
เป็นไงฮะ
ถ่ายรูปกันใหญ่อะ
แล้วมันซูมด้วย มันซูม
นี่
ใหญ่
ขนาดนี้ไม่ต้องซูมแล้วครับ
ดิฟเอ่อดิฟไม่ต้องเอาออกมาอีกดิฟเอาขึ้นไปอีกดีกว่าเออเออมันจะได้เขียนถนัดถนัด
ไม่ถนัดแล้ว
อ๋อ
เขากำลังเขียนอยู่เดี๋ยวเลอะเทอะ
พี่
เดี๋ยว
โอ้
อ้อมนะ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
ตายแล้ว
พี่อ้อมพี่อ้อมนะฮะ
แล้วเดี๋ยวแล้ว
ฮะ
ให้พี่อ้อมนะฮะอ่า
เออโอ้โหใหญ่และยาวมากนะฮะตรงนี้
หมอนข้างของริทนะฮะ
ฮะ นอกจาก
นอกจากนะฮะเราจะประมูลแล้วอย่างที่บอกนะครับว่า
ครับผม
แฟนคลับของริทนะครับได้มีตัวแทนเพื่อบริจาคให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับแยกต่างหากไม่เกี่ยวกับการ
ครับ
ต่างหากต่างหาก
ประมูลด้วย ใช่ครับ
ยอด
นะฮะสมทบทุน
ถูกต้อง
ครับ
นี่เราจะดูภาพริทเจอะไรเซ็นกันไปต่อไปใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเราต้องหลบให้แฟนคลับเขาถ่ายครับเพราะว่าภาพนี้จะหายากมาก
อืม
นะฮะภาพนี้จะไม่มีนะครับทุกคนชักภาพเก็บไว้เลยครับ
รับรองพรุ่งนี้เป็นข่าวนะฮะ
พ่อหนุ่มปืนโต
อืม สุดๆไปเลย
เชิญชักภาพ